ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อที่ดินนครนายกไร่ละ 190,000 บาทเท่านั้นเอง ติดถนนติดคลองมองเห็นวิวเขา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้โอจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับที่ดินราคาถูกๆที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจังหวัดนครนายกมีที่ดินแบบนี้เหรอ จังหวัดนครนายกมีที่ดินราคาแบบนี้เหรอ เฮ้ยมันได้จริงเหรอ เฮ้ยมันเป็นเอกสารสิทธิ์อะไรโฉนดคุดแดงหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ทุกคนต้องสงสัย ตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นที่ดินที่เข้ามาใหม่ล่าสุดใช้ไลกว่าเดิมนะคะ มาใหม่ใช้ไลกว่าเดิมคือแปลงนี้เลยนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ไม่เยอะและอยู่ในชุมชนทุกคนค่ะ มีโรงงานมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ไร่ละ 190,000 บาท ในจังหวัดนครนายกแทบจะไม่มีแล้ว แทบจะหาไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ และเป็นที่ดินที่ถือว่ารูปแปลงสวยมากๆ เอาจริงๆตรงนี้นะคะ ติดถนนตรงนี้ด้านหน้า แต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราเป็นคนเมืองเราต้องการความสะดวกสบาย ต้องทำสะพานข้ามนะคะ เป็นสะพานหรือเป็นฝายกั้นน้ำข้ามไป แต่จริงๆแล้วชาวบ้านเจ้าของดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะมีทางเข้าสัญจรไปมาเพื่อเข้าทำนาทำประโยชน์เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะซื้อลองรีบมาดูเลย แปลงนี้ในราคาเพียงแค่ไร่ละ 190,000 บาท เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ 16 ไร่กับ 2 งานนะคะ รวมๆแล้วก็คือจะเป็นเงินประมาณ 3 ล้านกว่าบาท ถือว่าแพงไหมโอ้ว่าไม่แพงเลย ซื้อเก็บไว้ยังไงก็คุ้มนะคะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เข้าออกได้เอาจริง ๆ ก็หลายเส้นทางนะ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินที่เราสามารถเข้าได้อย่างที่โอบอกเราจะต้องมีการเข้าแบบข้ามฝั่งเข้าไปเนาะหรือว่าเราจะเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ ติดถนนสาธารณะเหมือนกันแต่ว่าด้วยนะคะ ไม่มีคนใช้ประจำมันก็เลยอาจจะยังไม่เป็นรูปร่างถนนที่ 100% นะคะ แต่ทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่ที่ดินตาบอด ที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ในราคาไร่ละ 190,000 บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 475 บาทเท่านั้นเองนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวโอจะพาทุกคนนะคะ ไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้โอพาชมได้นะคะ เพราะโออยู่อีกฝั่งหนึ่งถ้าเราจะไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งรถโอไม่สะดวกนะคะ เมื่อคืนฝนตกด้วยก็เลยพาชมจากฝั่งนี้นะคะ ในส่วนหนึ่งในระดับหนึ่งเนาะและโอจะใช้นะคะ เป็นภาพโดรนภาพมุมสูง และให้ทุกคนเนี่ยดูรายละเอียดข้อมูล จริงๆแล้วมีคนอยู่นะคะ ข้างๆกับเราด้วยทำเป็นลักษณะโคกหนองนาเป็นบ่อปลาอยู่กันอย่างมีความสุขมากๆ ใครซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตามมาตอนนี้นะคะโอให้ชมจากฝั่งที่โอยืนก่อนเนาะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินไม่ได้ตาบอดนะ ไม่ได้ตาบอด แต่ตรงนี้คือข้อดีเยอะกว่าข้อเสีย ข้อเสียคือปัจจุบันยังไม่เป็นทางที่แบบ 100% เข้าออกได้แบบสะดวกสบายนะคะ ข้อเสียมีข้อเดียว ส่วนข้อดีนั้นเหรอหนึ่งเลยราคาถูกถูกมากๆด้วยนะคะ อันที่2ถนนสาธารณะชัดเจนขึ้นหน้าโฉนดเรียบร้อยนะคะ อันที่3คือโฉนดครุฑแดงในราคาเพียงแค่ไร่ละ 190,000 บาท เฉลี่ยและตกตารางวาละ 475 บาท นี่คือติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางนี้ ทางนี้เนาะทางนี้ ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเลพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดก็ประมาณ 10 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ มีติดถนนนะคะคอนกรีตประมาณนี้ แล้วก็ติดคลองนี่เลยเห็นไหมคลองอยู่ตรงนี้ ส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างติดคลองเนี่ยประมาณ 45 เมตรนะคะ 45 เมตรและความ ติดคลองด้านนู้นนะคะ มีการเฉียงเข้าไปเดี๋ยวพาดูภาพมุมสูงอีกประมาณ 50 กว่าเมตร ความลึกประมาณ 300 เมตร รวมแล้วอยู่ในเนื้อที่ 16 ไร่กับ 2 งาน สิ่งสำคัญคือนะคะ ใครที่มาอยู่นครนายก ซื้อที่ดินนครนายกทุกคนนะคะ มีความต้องการว่าที่ดินของตัวเองต้องมองเห็นวิวเขา ซึ่งแปลงนี้ตอบโจทย์ให้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเห็นไหม วิวเขานะคะ ชัดๆเลยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ถัดจากเราไปน่าจะประมาณแปลง2แปลง ก็มีคนอาศัยอยู่เช่นกันนะคะ ด้านหน้าจริงๆแล้วระหว่างทางที่เราขับรถเข้ามาทุกคนเห็นไหมซ้ายขวาจะมีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะคะ มีต้นไม้นะคะ หน้าที่ก่อนที่เราจะเข้าจะออกนะคะนี่เห็นไหม นี่คือถนนสาธารณะถนนคอนกรีตที่สัญจรไปมานะคะ ตรงนี้จะมีเพื่อนบ้าน ตรงไปก็ยังมีเพื่อนบ้านอีก ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้ว ไปค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภาพมุมสูงกันดีกว่าไปกันเลย โอเคค่ะ ทุกคนค่ะเริ่มเลยนะ วันนี้โอจะพาทุกคนนะคะ ชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ส่วนใหญ่คือจะเป็นภาพมุมสูงทั้งหมดเลย นี่คือถนนสาธารณะนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรา ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแพลนให้ดู ตรงนี้นะคะจะเป็นคลอง นะคะ คลองนี้มีการปลูกบัวไว้เป็นคลองสาธารณะนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่คือด้านหน้าที่ดินของเรานะคะ จะเป็นคลองแบบนี้ ถามว่าที่ดินของเราปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะขับรถเข้าออกได้ แล้วเจ้าของเดิมเขาเข้ายังไงนะคะ ก็คือเจ้าของเดิมเนี่ย เขาก็สัญจรไปมาด้วย ใช้เท้าเดินนะคะ หรือว่าเป็นจักรยานขี่เข้าในที่ของเขาอยู่แล้วนะคะ นี่ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกคน หน้ากว้างติดถนนเนี่ยค่ะ ด้านนี้นะคะ 45 เมตร แล้วก็ติดถนนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้ อันนี้คือประมาณ50เมตร จริงๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองสาธารณะเห็นไหม เห็นร่องน้ำไหมคะนี่เลยค่ะ ทุกคนเห็นรอยไหมคะ นี่คือรอยที่รถทงรถไถนะคะ ปกติเขาเข้าออกอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ ถนนสาธารณประโยชน์ที่เราสามารถขับรถนะคะ จากถนนรังสิตเข้ามาได้ ประมาณไม่ถึง2กิโลนะคะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้เห็นไหม ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะ อันนี้โอให้ดูนะคะ คันนาที่เป็นตามเส้นนะคะ สีที่เรา ชี้ลูกศรตรงนี้นะคะ นี่คือถนนสาธารณะนะคะ ขึ้นในตาม Google Map อยู่แล้วนะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะข้างๆที่เป็นผืนดำๆนะคะ ที่โอชี้ลูกศรอยู่ นั่นก็จะเป็นโคกหนองนาของชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงก่อนนะคะ จะได้เห็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ถนนสาธารณประโยชน์แบบกว้างๆ แล้วก็รวมถึงถนนรังสิตนครนายกนะคะ อย่างตรงที่โอชี้ลูกศรนะคะ นั่นคือเป็นถนนรังสิตนครนายก เราขับรถเข้ามานะคะ ตามเส้นทาง ตามที่เราปักเส้นมา นั่นคือเป็นทางสาธารณะนะคะ ที่แน่ๆแปลงนี้มองเห็นวิวเขาชัดๆเลยนะ ปัจจุบันนะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นถนนนะคะ ที่มันชัดเจนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวนาเนาะเขาไม่ได้ใช้รถแบบกระบะเข้าแบบส่วนตัวจริงจัง มันก็เลยอาจจะเป็นแค่ทางเข้านะคะ แบบเป็นรถทั่วไปมันจะไม่เห็นเป็นถนนเป็นคอนกรีต เราจะกลับมาดูที่ของเรานะคะ ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยนะคะ ไม่ถึงบ่อน้ำด้านท้ายนะทุกคน สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือหน้ากว้างเนี่ยคือจะบานกว่านะคะ ติดคลองสองฝั่งเลย ติดคลองนะคะ คลองใหญ่ด้านหน้าที่มีต้นบัวเยอะๆ อันนั้นจะกว้างอยู่ 45 เมตร แล้วก็ติดคลองเล็กๆนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ คลองข้างๆนี้นะคะ จะกว้างอยู่ประมาณติดคลองสาธารณะ ประมาณ 50 กว่าเมตรนะคะ นี่ จริงๆแล้วทุกคนสังเกตนะ อันนี้คือโอแพลนมาทางที่เข้ามาจากบางอ้อนะคะ เห็นไหม มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางนะคะ การเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย ที่ดินของเราคืออยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ บินไปดูเพื่อนบ้านนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนบ้านเราทำอะไรบ้าง นะคะ นี่เลย นี่คือของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ พื้นที่แถวนี้เราสามารถทำประโยชน์ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าเราจะทำเป็นที่ดิน ทำประโยชน์ด้วยการที่ ถ้าเราไม่รีบร้อนหรือว่าเราไม่ได้อยู่อาศัยเองนะ ปล่อยเช่าทำนาก็ได้นะคะ หรือว่านะคะเราจะอยู่อาศัยเป็นอาณาจักรส่วนตัวเนี่ยค่ะ อย่าง ที่ดินแปลงนี้นะคะ เพื่อนบ้านเขาก็อยู่อาศัยขุดเป็นบ่อเป็นโคกเป็นหนองเป็นนานะคะ แล้วก็เป็นที่พักอาศัยก็ถือว่าเราสามารถที่อยู่อาศัยได้ แต่ว่าเป็นเส้นทางนะคะ ที่เราจะขับรถเข้ามา ทางนี้ถือว่าเป็นทางที่ขับรถสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ทั้งหมดเลยนี่เห็นไหม เนี่ยเข้าจากถนนบางอ้อเข้ามานะคะ ที่เป็นเส้นสีขาวๆตรงนี้ นะคะ ตรงนี้คือ เป็นถนนหลักที่เราจะไปตามตำบลต่างๆ ไม่ว่าจะไป ตลาดท่าหุบนะคะ ไปดอนยอไปได้หมดเลย นะคะ อันนี้โอให้ดูบริเวณรอบๆนะ ส่วนใหญ่เห็นไหม เขาจะทำโคกหนองนานะคะ อยู่กัน มีการขุดบ่อ มีบ้านนะคะ เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยคือโอให้ดูตัวอย่างนะ ไหนๆโอขึ้นมุมสูงมาแล้ว ทุกคนที่ซื้อนะคะ อยู่อาศัยเราก็สามารถที่จะทำเป็นประมาณนี้ได้ของเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะคะ หรือว่าเราจะซื้อไว้นะคะ เพื่อเก็งกำไรในวันข้างหน้าก็เหมาะนะ ถ้าเราแบบว่ามีเงินเย็นนะคะ ไม่ใช่เงินร้อน นี่คือโอแพลนให้เห็นเลยนะ ทั้งหมดเลย วันนี้นะคะ ฟ้าเปิดอากาศดีนะคะ วิวสวย เขียวขจีไปรอบด้านเลย เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยทุกคนจ๋า ที่ดินรูปแปลงสวยๆนะคะ ที่ดินของเราเนี่ยด้านท้ายแอบติดกับเพื่อนบ้านที่กำลังทำโคกหนองนาด้วย ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงนะ เรามีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ และสิ่งสำคัญคือมองเห็นวิวเขาชัดๆเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่เลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ในราคาเพียงแค่ไร่ละ 190,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ 475 บาท หายากนะทุกคน หายากนิดนึง เพราะฉะนั้นใครเจอแล้วรีบมาดูเลย จะซื้อไว้เก็งกำไรในวันข้างหน้า หรือจะซื้อไว้ทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขาย หรือจะทำเป็นโคกหนองนาขายก็ได้ แต่ที่สำคัญคืออย่างที่โอบอกนะคะ ของเรามีข้อเสียอยู่นิดนึงคือว่าเราจะต้องทำนะคะ ฝายกั้นน้ำหรือมาทำสะพานข้ามไป แต่อาจจะทำเป็นสะพานลักษณะแบบเป็นการ เขาเรียกอะไรนะ ถมดิน แต่ว่าทำฝายด้านล่าง ให้น้ำระบายผ่านได้นะคะ แต่อันนี้คือเราต้องขออนุญาตอบต.เนาะ เราจะทำเองไม่ได้ เพราะว่าคลองด้านหน้าที่ดินตรงนี้ค่ะ เป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ในชุมชนด้วยนะคะ แต่ว่าทางที่โอให้ดูตรงนี้คือเป็นทางที่สะดวกที่สุดแล้วนะคะ ติดถนนคอนกรีตแค่ข้ามมานิดเดียวนะ ไฟฟ้าก็อยู่ฝั่งนี้ ประปาก็อยู่ฝั่งนี้แล้ว ดังนั้นใครที่ซื้อไว้หรือว่าเก็งกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ เอาเป็นว่าการพาชมในวันนี้นะ ถือว่าทุกคนคงจะมองเห็นภาพที่กว้างกว่านี้มากขึ้นเยอะเลยนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างอย่างที่โอบอกเนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ทั้งหมดคือ 10 เมตรนะคะ ให้ดูเป็นภาพแบบนี้นิดหนึ่งนะ นี่เลย เป็นที่นานะคะทุกคน ที่นาเก่านะคะ นี่เลย ให้ดูเป็นภาพแบบ เห็นชัดๆทั้งแปลงเลยเป็นยังไงนะคะ ที่ดินนะคะ รูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริง แต่ว่าด้านหน้าจะกว้างกว่า ด้านท้ายจะแคบกว่านิดหนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหม ถนนทางเข้าตามที่โอขีดเส้นให้นะคะ ก็คือจะเข้าจากคลองเล็กๆด้านข้างตรงนี้ได้นะคะ อันนั้นคือเป็นถนนสาธารณะคลองสาธารณะอยู่แล้ว ขับรถเลียบคลองมาได้ หรือว่าอีกอันหนึ่งคือเราจะทำฝายข้ามหรือว่าทำสะพานข้าม ก็คือจากคลองใหญ่ ซึ่งตรงนั้นน่าจะสะดวกมากๆนะคะ ที่ดิน 16 ไร่นะคะ สามารถทำประโยชน์ได้มากมายนะคะ หลากหลายรูปแบบเลยจะซื้อไว้นะคะ เก็งกำไรแบ่งขายทำหมู่บ้านทำโครงการจัดสรรนะคะทำเป็นโคกหนองนาโมเดล หรือว่าจะทำเป็นสวนผลไม้นะคะ จะทำเป็นที่เช่าที่นาเช่าสามารถทำได้หมดเลย โอเคค่ะ การพาชมในวันนี้นะคะ ก็ประมาณตามนี้เลยสนใจนะคะ ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ ลักษณะโดยรวมของที่ดินก็เนี่ยค่ะ เป็นเส้นทางที่เราสามารถขับรถเข้าออกได้นะคะ นี่ตามนี้เลยตามที่โอแพลนให้ดู นี่คือเราเข้ามาจากถนนบางอ้อนะคะ นี่เข้ามาจากแยกนะคะ แยกบางอ้อเนี่ยตรงมาตามถนนเลย ถนนรังสิตนครนายกใกล้มากๆเลยนะคะ ทุกคน ฝนฟ้าอากาศเริ่มไม่ค่อยเป็นใจแล้วนะคะ ฝนน่าจะตกอีกแล้ว โอเค ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ